นี่ ดูเส้น มีเลือดไก่ด้วยทุกคน โอ้ เลือดไก่เลือดไก่ ข้นๆโอ้ดูเส้น
เส้นสวยๆ
หม้อละหมื่นหม้อละหมื่น
จ้า
ไหนล่ะกังอันนั้นเนี่ย
ร้อน
ใส่เลือดด้วยใส่เลือดด้วย
ค่ะ
แถมเลือดให้แน่นั่นปึ๊บ โรยด้วยกากหมูทุกคน โอ้ได้เยอะด้วย อันนั้นอะไรเขาเรียก
ผักกาดขาว
<laughs> ผักกาดขาว
จ้า
อ่า ไหนละกากหมูใส่ด้วย ยังไม่ได้ใส่เลยเมื่อกี้
ใส่แล้วค่ะ
จริงเหรอ
จ้า
อ๋อ
ได้ค่ะมา ใส่ให้อีกเลยสวยๆค่ะ
นี่ ใส่อีกนี่แซ่บสวย
เอาน้ำด้วยนะ
จ้ารอแป๊บหนึ่งนะคะ ตามคิวนะคะคุณแม่
จ้าจ้าจ้า
แล้วก็มีธรรมดาถุงหนึ่งของผู้ชายเสื้อขาว
แกงเส้น แกงเส้น
ต้มเส้นก๋วยจั๊บยวนเอารับหน่อย หาอะไร แป๊บนึงนะคะ เอากี่ชิ้นคะ
เอา ชิ้นละยี่สิบ
เอาสามชิ้นก็ได้ค่ะ
ค่ะ เอาน้ำไหม
ไม่ค่ะ
เนี่ยเส้น
ก็ต้องไปซื้อเขาเยอะ
เลือดด้วยเลือดด้วย
หกสิบก้อนหมด อ่าได้แล้วจ้ะ ชิมก่อนปรุงนะคะ